การแข่งขันรายการนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์โดย นักเรียนโรงเรียนพระครูพิทยาคม ชุด อินทปัตถามหานคร แรงบันดาลใจ อินทปัตถามหานคร เป็นวรรณกรรมท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์เรื่อง อินทปัตถากุลวงศ์ กล่าวถึงตอนที่อินทปัตถาออกเดินทาง ได้ทำการปลูกข้าว กลิ่นของข้าวสาลีหอมตลบอบอวนไปทั่ว จนบรรดาฝูงปีศาจได้กลิ่นจึงนำเอาของวิเศษต่างๆมาแลก เช่น พระวิเศษ แว่นแก้ว เกือกแก้ว และนำมาเป็นอาวุธพิเศษของตนเอง และสามารถสร้างบ้านเมืองด้วยหินและศิลาแลง ชื่อเมืองว่า อินทปัตถามหานคร ชาวบ้านได้พบเห็นต่างกล่าวขานแซ่ซ้องสาธุการในอิทธิฤทธิบารมีของนางอินทปัตถา การออกแบบการสร้างสรรค์ แบ่งออกเป็นสามช่วง ดังนี้ หนึ่ง มนตราพฤกษาศาสตร์ เป็นการถอดนัยยะสำคัญจากพิธีกรรมการปลูกข้าว สอง โสภาศาสตราวุธ เป็นการถอดเรื่องราวจากช่วงภูมิเหาะเหินเดินอากาศ เพื่อขอแลกข้าวสาลี โดยผู้สร้างสรรค์เลือกมาเพียงสามอย่างที่สำคัญ และเหมาะแก่การเล่าเรื่อง ได้แก่ แว่นวิเศษ พระวิเศษ และเกือกแก้ว สาม นกราสกาสมโภช สืบเนื่องจากการได้ของวิเศษที่สามารถสร้างบ้านแปลงเมือง ทำให้เกิดเมืองอินทปัตถามหานคร และเป็นกษัตริยาผู้ครองนครที่มีโฉมงดงาม ซึ่งเป็นวรรณกรรมเพียงเรื่องเดียวที่มีกษัตริย์ผู้ครองนครเป็นสตรี แถบวรรณกรรมอีสานใต้ วิธีการสร้างสรรค์ การออกแบบท่ารำ หนึ่ง ประดิษฐ์ท่ารำจากการเจริญเติบโตของต้นข้าว สอง ประดิษฐ์ท่ารำจากการเลียนแบบกำแพงเมือง สาม ประดิษฐ์ท่ารำที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองและความเลื่อมใสศรัทธา และต่อไปขอเชิญชมการแสดงได้แล้วค่ะ